รู้จักต้นรวงผึ้ง Yellow Star ต้นไม้ประจำพระองค์รัชกาลที่สิบ ต้นรวงผึ้งหรือ Yellow Star ที่พื้นเมืองเรียกว่าต้นน้ำผึ้ง เป็นไม้หอมถิ่นกำเนิดในประเทศไทย พบมากในป่าทางภาคเหนือ สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร เป็นพันไม้ประเภทเดียวกับปอกระเจาและตะขบฝรั่ง คนภาคเหนือเรียกว่าต้นสายน้ำผึ้ง ดอกน้ำผึ้ง มีดอกสีเหลืองเข้ม กลิ่นหอมตลอดทั้งวัน มีช่อดอกดกที่เกิดตามซอกใบเป็นช่อสั้น โคนกลีบเลี้ยงเชื่อมติดกัน ปลายแยกออกเป็นห้าแฉกคล้ายรูปดาว ไม่มีกลีบดอก มีเกสรตัวผู้จำนวนมาก ลำตัวแตกกิ่งต่ำ กิ่งค่อนข้างเล็ก เรือนยอดเป็นพุ่มมน ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปแผ่นใบสองข้างไม่เท่ากัน ผิวใบด้านบนสีเขียว ด้านล่างสีน้ำตาลอมนวล สามารถขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งและเพาะเมล็ด นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับ ดอกสวยงามออกเต็มต้น มีกลิ่นหอมอ่อนๆให้ร่มเงา ปลูกเลี้ยงง่ายทนแล้ง และนำดอกมาทำบุหงา ดอกของต้นรวงผึ้งมีกลิ่นหอมคล้ายน้ำผึ้งค่ะ ดอกรวงผึ้งจะเบ่งบานในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ผลิดอกได้นาน เจ็ดถึงสิบ วัน เมื่อดอกสีเหลืองบานพร้อมกันทั้งต้น จะดูงดงามอร่ามตา และส่งกลิ่นหอมชื่นใจตลอดทั้งวันค่ะ ต้นรวงผึ้งเป็นต้นไม้ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพวรางกูล รัชกาลที่สิบ เนื่องด้วยดอกรวงผึ้งมีสีเหลือง ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพ และผลิดอกในช่วงพระราชสมภพพอดี และเมื่อพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจตามสถานที่ต่างๆ จะทรงปลูกต้นรวงผึ้งพระราชทานไว้ เพื่อเป็นตัวแทนแห่งพระองค์ท่าน และเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ราษฎร